นะบัดสวัสดีจ้าพี่น้อง
ลวกผักกินขม
อ๋อ ผักกินขมมาแต่ใส่ตะหน้าบ่
รัตนา
ผักกินขม
มักแตงยังอยู่สองสามหน่วยเลยบ่ปิดมันหน่วยน้อย
อยู่ในอยู่ในสวนพี่น้องในสวนผักก็
สวน
ว่าสิออกไปยามใดก็บ่ได้ถ่าย
ผักบุ้ง ของมองเต็มอยู่แต่แม่น
บ่
ฝนบ่มาพามึงตาย แต่ย่านฝนมาพามันสิโลนเบิด
อืมว่านะ
มีแต่หน่วยทอโปรตีนล่ะ
คันฝนตกก็คือโลน อิหยัง
เนี่ย
อ๋อบักฟัก
ดอกพัก โอ้
ดอกผักอีก
ไปไปสาย
เอายัง อันนี้ น้องบีต้มกบไว้พอดีพี่น้องคั่วกบต้ม อันผักก็หั่นไว้ให้แม่แล้วเรียบร้อย ผักก็สิมีต้นหอมผักซี่
ต้มโป๊ไปหาบ่ผู้เฒ่าว่าซั่น
คือพ่อพอดี คือจังว่ากบตัวหนึ่งนี่ละว่าซั่นมีหั่นแล้ว
บ่ มีคนมันตัวบอกข่อยหนึ่งลูกข่อยก็เลยว่าบ่ไงหันยันแม่ที่ยันฝนว่าซั่น
ย่างตัวหนึ่ง
เออ
อืมปลาตองพอดี โอ้ยมื้อแลงสิตำแอวกะปิอยู่
มื้อแรงแก้วกะปิมื้อหน้าจังอันลาบปลาตอง
กับทอดปลาทูก่อน
เพราะว่ามันแก้วมันนั่นปลาทูสองถุงพุ่น
แม่น ตำแก้วกะปิ ลวกผักขม ลวกผักหม
โอ้ยค่อยหน่อยไปยายป้อม
ออกลูกบ่
บ่มันแล่นขึ้นไปน้ำหมูใกล้อยู่มันหัวลงมาไว้
บ่ได้กวาดหน้าบ้านอยู่
ยำแล้วเขามาแต่เศร้าๆพุ่นหัวเราเลยเอาออก เอาไข่ตัวละมันหัวมาหายเจ้าไว้อยู่ว่าซั่น
อืม
มันหลงแม่
นั่นน่ะเสร็จแล้วอันนี้ลวกผักแกงขมคือสะเดาดินนั่นแหละพี่น้อง
สะเดาดินที่เพิ่นวาน
สะเดาดินแมนอันนี้น้องบีทอดปลาขาวที่แม่เราคั่วตากแดดนี่ ทอดเสร็จแล้วมันโตน้อยมื้อวานปิ้งซุ่มตัวใหญ่อันนี้
เมื่อวานนี่ ปีก นี่เอาเขาไปไว้ฐานนั่นเขาก็
เออ อันนี้มันรอดหีบน้องบีก็เลยเอามาทอดเอา
ใช่ละโคกแม่
โคกพุ่น อู้เจ็บท้องแต่ว่ากินกาแฟแล้ว ผ้าก็บ่ได้ซักน้ำบ่ไหล
โอ้ของพ่อมึงยังเต็มอยู่
มึงในพุ่นกองเต็มอยู่พี่น้อง
แต่ว่าเคลียร์เฮ็ดละบ่
มันบ่เป็นหยังแล้วมันแห้งซักบ่ได้
บ่มีน้ำ
ขนเขามาไว้บีโรเทียน้ำไหลบีสิปั่นให้เรา
จังหน่อยแล้วแม่งจะออกไปอีกมันสิไปอันนั่น
น้ำบ่ไหล
เอาเสียผ้าเราก็ไปล้างตู้เย็น ก็ไปเมืองเทน้ำถอดไฟโอ้จะไม่หยังจะไม่หยัง
อยู่นี่ก็บ่ได้ล้างอยู่ ตู้เย็นก็ได้
เมื่อผู้ชายนอนเฮี้ยนผู้เดียวพี่น้องก็เลยหยังเป็นหยัง
แม่บ่ได้ออกไปว่าหันต่อบ่อยู่ บ่ได้ออกไปเพราะว่าเรือนมันบ่ได้มิดชิด ทัพพี เอาทัพพีบ่
บ่ โอ้ยอย่าข้างหลายเถอะเจ้าเก็บเจ้าปวดอันใดก่อนเฮ้
อันตัวที่มันแล่นกลับคืนเด้นี่
จังวานคือจังฮือฮืออยู่แท้
ปล่อยไปก็คือเก่าก็แล่นกลับเข้ามาคือเก่า กับ
ห่วย
ป่นกบ
กินกับลวกผัก
อู้อู้อู้อยู่หั่นแหล้ว
โอ้นี่เห็นบ่เอี่ย
มันย่าง
นั่นเด้อโทษเด้อพี่น้องนี่
มันย่างใจตีนมัน
เส้น
มันบ่ได้บีบจักเที่ย
จากบ่มีไงเพ่งจากโดดเด้เส้น
เอ้ยสิบอกข่าวดี เดี๋ยวพี่น้องสิได้ยิน
ตัดให้สักก้อนบาทนี้
มาพี่น้อง ข้าเว้าเรื่องความฝัน ฝันจนบ่อยากตื่นฝันดีหลาย <laughs> ฝันดีหลายจนบ่อยากตื่น
กูกูฝันกูฝันฝันเห็นนั่นง่ายอีน้องไหม
อืมไปฝันหยังฮอดเขา
ฝัน ฝันข้ามมัน บักตัวเว้าว่ามัดอันมัดอันนั้นไหมอันนั้นหรอบ่
อืม
มัดมัดมัดเอียงก่อนตอนว่าไหม
ลากมาโลด
เออมัดใส่อันรถลากมาโหลด <laughs> โอ้ยเป็นบ้าเนาะว่าสันดอก ของหัวอะไรที่ตายมื้อเช้านี่ เฮ้ยว่าซั่น ข่อยคิดพ่ออันแล้วบาดนี้ข่อยมาอันฝันคือได้บุหั่นมาข่อยนี่เลยว่าอัน ลูกว่ามัดใส่อันรถ มัดตีนมันใส่รถโลดว่าหั่น
ป่นกบ คันน้องบีป่นมันจะ อีหยังก็น้ำหลาย ให้แม่ป่นเอาพอเรามักว่ามึงแกงหรือมึงป่น
ไปตัวมันยังแซ่บ
แม่น ใส่น้ำต้มน้ำต้มน้องบีใส่ปลาแดกเทผงชูรสใส่พร้อมเด้น้ำต้มลืมข้าว
ว่ามันแกงบ่
อืมลืม อืมพอดี
ว่าแม่นั่น พอมันบ่ได้ไปเฮ็ดงานกูลืม ว่ามักตัวบ่ได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นแล้วบ่ อัน
อิหยัง
อันนี้แม่วัดท่าม่วงเอ้ยวัดอันนี้แม่บ้านท่าม่วงแม่
โอ้บ่แม่นแล้วมันมื้อวานบ่
เมื่อเมื่อคืนนี่อันเมื่อคืนบ้านนี่อันใจเกินร้อยเด้มาไปนั่น
เพิ่นจักมื้อนั้นจักเป็นมื้อหนึ่ง
เลยว่าโอ้พอดีลูกกูหยุดว่าหั่น
จัก
ให้บักตัวพาไปให้พรพาไปอัน กราบอันนั้นเพิ่นว่าหั่น
เพิ่นเฮ็ดจักมื้อ
ลืมกูลืมบ่คือพ่อ
สามสี่มื้อบ่แม่นบ่
อืม ลืมว่าอันบักตัวสิได้เฮ็ดงานน่ะนะ ว่าเตรียมให้ได้หน่อยไปนำนะบ้านหยุดเขาพอดีว่าซั่น
อ๋อเต็มถ้วยพอดี
เฮาบ่ได้ไปนครพนมเนาะ เลยว่าอยู่นี่เฮาไปได้นะ
อยู่หั้นบ่ได้ไปจักเที่ยมีแต่พ่อใหญ่ได้ไป
อืม
พ่อใหญ่ไปนำเขาเจ้า
ขันเอี่ยมาอังไข่ขันแม่เอ๋มาอังไข่
แม่น โอ้ยคันป่ามาส่วนแล้วเราพาไปรวดแล้ว พี่น้อง ป่นกบ ลวกผัก อืม แซ่บๆลวกผักหอม กินกับป่นกบ กับทอดปลา
เฮ็ดอีกอาทิตย์หนึ่งพอมา
น้องบีเพิ่นได้กวาดหน้าบ้านจะไม่ค่าเฮ็ดหยัง ทั้งหนึ่งเขาทั้งแลนกวาดอันอันนี้ข้างหลัง บรรยากาศ แดดแดดออกอยู่ลมๆ กะจักสิฮ้อนบ่ฮ้อนมื้อนี้มันมีลมอยู่น้อยนึงนะ มื้อวานมื้อวานมื้อก่อนบ่มีลมเด้เอ้า แต่ว่ามื้อนี้อาจจะเย็นสวยมากหรือสิฮ้อนซ้ำบุ บรรยากาศของเฮา เดี๋ยวรอพอเขามาก็สิไปกินข้าวพี่น้อง ไปท่านใดมีกับข้าวกับน้ำก็ลองเฮ็ดเบิ่ง <coughs> ทอดปลา ทอดปลาป่นกบ ลวกผัก เมนูง่ายๆ น้ำมันบ่ไหลแม่สิไปเฮ็ดออกจั่งใด น้ำมันได้ไหลอยู่เบิ่งผาน้องบีกองเต็มทั้งผาลูกพุ่นน่ะ น้ำบ่ทันไหล
ลูกลูกลูก กินข้าว พ่อจ๋ามาไป
บรรยากาศ
ขอบคุณใจอย่างนั้นนั่น
ยามมื้อเช้าไปเดี๋ยวน้องบีสิไปกวาดหน้าบ้านหน้าบ้านบ่ทันได้กวาด เดี๋ยวจะปูสาดกินข้าว บรรยากาศเนาะพี่น้อง เอาต่อไปใส่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำสำหรับ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา ลมเย็นๆ พระเจ้ากำลังเฮ็ดน้ำ ไปก่อนสวัสดีจ้า